ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งนึงนะครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยและนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหาร
ครับ
อาหารที่จะสอนทำในวันนี้ผมไม่ทราบว่าคุณชอบพวกต้มกะทิบ้างหรือเปล่า
ก็พอพอได้นะฮะพอได้พอได้พอได้
พอได้ใช่ไหมคุณณวัฒน์ล่ะ
ผมชอบสมัยก่อนชอบต้มกะทิปลาสลิด
เหรอครับแต่วันนี้เป็นต้ม
ปลาสลิดครับผม
เออ
วันนี้เป็นต้มกะทิยอดมะพร้าวกุ้งสด
โอ้โห
อืม
นี่คนคนไหนทำครับคนตายไหม
advance เลยนี่
แหมมันใต้ล้านเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วครับเพราะว่า
อ๋อยอดยอดเปล่ายอดเปล่ายอดเปล่า
ยอดพร้าวไม่พอยอดพร้าวไม่พอใส่สตออีกด้วยฮะ
ไอ้ยะ
อันนี้อันนี้อันนี้คือไม่เข้าใจเลยเพราะว่าสตอผมเข้าใจว่ากินผัดหรือกินสดแต่ว่าพอมาเจอกับไอ้กะทิเนี่ยไม่ไม่รู้เรื่องนะ
จริงเหรอ
คุณเป็นคนใต้ภาษาอะไรนี่
เออใช่ผมว่าอย่างเงี้ยผมเคยเห็นนะ
คุณเป็นคนใต้ภาษาอะไรภาษาอะไร
ไม่
พี่คนไหนอะครับ
พี่คนจังหวัดจังหวัดอะไร
พี่พี่เป็นคนนครครับ
นครอะไร
โอ้คนนคร
นครพนมนะ
นครศรีธรรมราชนะ
นครสวรรค์
ไม่แต่ว่าหนูแปลกใจมาก
คุณไม่ต้องแปลกใจเลยเพราะคุณจะได้พบกับความจริง
หนูแปลกใจตรงที่ว่า มันมีเมนูเนี้ยคือหนูว่าเมนูอาหารไทยเนี่ยมันมีสักอย่างหนึ่งที่มีกลิ่นขึ้นมาปึ๊กหนึ่งก็โอเคแล้ว
อืม
เออ
อันนี้มีทั้งชะอม
อืม
มีทั้งสตอ
สตอ
อืม
สองอย่างผสมปนเปกันหนูว่า
มีทั้งกะปิ ใส่ด้วยกะปิด้วย
ใช่
อืม
อันนะเดี๋ยวได้รู้กันว่าเขาทำอย่างไรเพราะร้านนี้เขาชำนาญเรื่องนี้จริงๆร้านนี้ชื่อร้านใจดี Shrimp และวันนี้เขาจะมาสอนเมนูที่ชื่อว่าต้มกะทิยอดมะพร้าวอ่อนกุ้งสดขอเชิญท่านผู้ชมกับคุณสรันอินประเสริฐจากร้านใจดี Shrimp ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดี คุณแม่มาด้วยป่ะ
แม่ไม่ได้มาครับ
คุณแม่ไม่ได้มานะแล้วมีใครมาด้วยวันนี้
ก็มีแฟนครับ แล้วก็แม่ครัวแม่ครัวใหญ่เลย
มี มีแฟนแล้วก็แม่ครัวใหญ่มาด้วยนะครับอ๋อแฟนคือคนตรงกลางใช่ไหมฮะไม่ใช่นะ
คนนั่งกลาง
ไม่ใช่ไม่ใช่แฟนคือคนนั่งขวาสุดนุ่งกางเกงยีน
ฮะ ไม่ใช่
ไม่ใช่นะผู้ชาย
นั่นแฟนและนั่นก็คือแม่ครัวใหญ่ของเรานะครับ
ใช่ครับ
ร้านของเราใจดี Shrimp อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ตรงวัชรพลครับช่วงห้าแยกวัชรพล
ครับ อือฮึ
อยู่ตรงซอยร่วมมิตรพัฒนาครับผม
เดี๋ยวห้าแยกเนี่ยห้าแยกปุ๊บเราขวาหรือซ้ายหรือตรงหรือ
เอ่อขวาหักศอกครับ ขวาแรกเลยใช่ฮะ
หักศอกเลยใช่ไหมฮะอ๋อขวาแรก
ขวาแรก
ใช่ครับ
โอเค
เขาอยู่ซอย
ซอยร่วมมิตรพัฒนาครับ
ร่วมมิตรพัฒนา
ร่วมมิตรพัฒนา
นะครับเพราะฉะนั้นร้านเนี้ยเรื่องกุ้งนี่เขาเก่งมากเพราะว่าเขามีฟาร์มกุ้งของเขาเอง
ใช่ครับ
และการมีฟาร์มกุ้งของตัวเองก็ทำให้เมนูที่เป็นเมนูเกี่ยวกับกุ้งเนี่ยสดสุดๆแล้วก็รู้จักเข้าใจในการเลือกกุ้ง
โอ้แต่ต้องบอกว่าฟาร์มกุ้งนี่ทำมานานยังครับ
นานแล้วครับสิบยี่สิบปีแล้วแหละ
อ๋อเหรอฮะ
อืม ทำนานแล้ว
เมื่อก่อนผมเคยทำฟาร์มกุ้ง
อ๋อเลยครับเป็นยังไงครับ
อ๋อเป็นไงฮะ
อันนี้หนูก็พอได้กำไร
อืม
ได้ประมาณสามล้าน
โอ้
กำไร หนูก็ไปทำอ่าฟาร์มปลา
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ฟาร์มปลา
ได้กำไรเท่าไหร่ครับ
ได้อีกห้าล้าน
โอ้โหแปดล้าน
อีโอ้โหเป็นแปดล้าน
เป็นแปดล้านหนูก็ลงลงไปทำกำไรเกี่ยวกับไปเลี้ยงไก่
และ เลี้ยงไก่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 หมดไปเท่าไหร่ครับ
อ๋อ โอ้ดี
โอ้โหอันนี้เลี้ยงไก่ไม่ได้กำไรเลยมันออกน้ำเต้าครับผม
บ้าอันนั้นมันเกมเล่นไม่เอาเอาอันนี้
ก็บอกแล้วไงแปดล้านไปเลี้ยงไก่ไม่มีอะไรเลยไปเจอน้ำเต้าไปหมดเลยนะฮะสมน้ำหน้านะฮะเราไปดูดีกว่าว่าเขาทำเมนูนี้กันอย่างไรแล้วก็ร้านใจดี Shrimp น่านั่งแค่ไหน ดูร้านเนี่ยฮะ
อ๋อ
โอ้โห ผมว่าร้านอาหารทำเงี้ยมันดูแล้วมันมีความสุข เริ่มต้นครับ
ก็ตั้งไฟกลางครับก็ตามด้วยหางกะทิก่อน
ครับ
แล้วก็
เราใส่ไฟกลางก่อนนะท่านผู้ชมแล้วก็ใส่หางกะทิลงไปตามด้วย
ใช่ครับผม ก็ยอดมะพร้าวครับผมเลือกอ่อนๆเลยนะครับ
ยอดมะพร้าวอ่อน
สตอข้าวครับ
สตอข้าวท่านผู้ชมใส่ลงไปนะครับ
แล้วก็ครับผมก็เป็นชะอมครับ
ใส่ชะอมลงไปครับยอดชะอมนะครับ
แล้วก็ครับผมตามด้วยกะปิปลายช้อนนะครับกะปิอย่างดีนะครับ
อย่างดีปลายช้อนใส่ลงไปนะครับ
แล้วคนให้เข้ากันตามด้วยน้ำตาลครับผม
ครับปรุงรสด้วยน้ำตาล
เกลือครับ
เกลือ
แล้วก็น้ำปลาอีกนิดนึงครับผม
น้ำปลาอีกนิดหนึ่ง นี่ครับ
ครับผมแล้วก็
ให้เข้ากัน
ให้เข้ากันครับผม
มันเดือดพอมันเริ่มเดือด
รอมัน ครับผมรอรอเริ่มเดือดครับแล้วก็ตามด้วยนี่ครับกุ้ง
พอเริ่มเดือดใส่กุ้งอะไรลงไปครับ
อ่ากุ้งขาวครับเป็นกุ้งที่ฟาร์มเราเองประมาณ
ใส่กุ้งขาวเป็นกุ้งฟาร์ม
ยี่สิบห้าตัวโลนะครับไซส์ใหญ่หน่อย
ครับประมาณยี่สิบห้าตัวโลนะครับใส่ลงไป
ครับผม
ครับรอให้มันเดือด
รอกุ้งเริ่มเดือดครับผมก็ใส่ตามด้วยหัวกะทิครับ
เมื่อมันเริ่มเดือดท่านผู้ชมถึงใส่หัวกะทิลงไป
ใช่ครับแล้วก็เป็นเปลี่ยนเป็นไฟแรงนะครับ
นี่นะฮะ ครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นไฟแรง
ใช่ครับ
นะฮะพอใส่หัวกะทิมาเปิดไฟแรงเลยท่านผู้ชมคนให้เข้ากันสักนิดนึง
ครับผมแล้วก็ค่อยๆแล้วก็
ปล่อยมันเดือดแล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้น
ครับผม
ฮะฮะ
ใช่ครับ
เฮ้ย
หาพร้อมกันเชียว
ต้มกะทิยอดมะพร้าวกุ้งสดครับ ง่ายดิ ง่ายดิ
มันเร็วจัง
บ้าหรือเปล่า
บ้าหรือเปล่าใช่ไหม
ไม่แต่ถ้าเราไม่ได้เห็นเนี่ยเราไม่รู้เลยนะว่าเขาจะมี
มันง่ายมาก
ครับ
วิธีเร่งไฟขนาดนี้
มันง่ายมากท่านผู้ชมผมถึงได้เอาเมนูนี้มาเสนอและใครก็ตามที่ทานอาหารภาคใต้เป็นทานสตอเป็นคุณต้องทำเมนูนี้ทานรับรองว่าเด็ดขาดมากๆอร่อยจริงๆท่านผู้ชมสัดส่วนในการผสมหรืออะไรก็ตามที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยง่ายมากๆแต่ที่สำคัญก็คือที่คุณอ๊อเพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่นี้การตั้งไฟการเร่งไฟขอให้ดูตามนั้นตามที่เราสอนไปเมื่อสักครู่นี้
อะไรวะ
ครับใช่
ครับผม
นะครับไอ้กุ้งอย่างที่บอกแล้วร้านใจดี
ใช่
Shrimp เขามีฟาร์มกุ้งของเขาเองนะครับเขาก็เลยได้กุ้งแบบนี้มาสดๆเอ่อคุณแนะนำว่าประมาณเท่าไหร่นะยี่สิบ
อืมขนาด ไม่ได้เล็กนะ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าตัว
ห้า
ตัว
ครับผม
โล
หนึ่งกิโลกรัม
ยี่สิบห้าตัว ต่อหนึ่งกิโลกรัม
ยี่สิบห้าตัวโลนะครับที่เอามาทำเมนูนี้นะครับหัวกุ้งไม่ใช้
ใช่ครับ ของกุ้งไม่ใช่ครับ
หัวกุ้งไม่ใช้เพราะว่ามันจะทำให้รสชาติเปลี่ยนไป
เนื้อล้วนๆครับ ใช่
เพราะมันจะมีมันกุ้งมารสชาติก็จะเปลี่ยนไปก็ไม่นิยมใช้กับเมนูนี้หัวกุ้งก็เอาไปทำน้ำสต๊อกกุ้งก็แล้วกัน
ครับผม ใช่ครับ
นะฮะเอาไปทำอย่างอื่นแต่ว่าจริงๆแล้วที่สำคัญมากก็คือยอดมะพร้าวอ่อนต้องอ่อน
ต้องอ่อนครับอ่อนจริงๆ
สตอเป็นสตอข้าว
ครับผม
แล้วก็
ชะอมก็ต้องสดวันต่อวันนะครับอย่า
สดวันต่อวันอ่อนๆนะฮะ
ครับอ่อนๆเลยครับ
กะปิอย่างดี
กะปิยังดี
กะปิ
ใช้
ใช่
นิดเดียวเองเขาใช้นิดเดียวเองใช้นิดเดียวจริงๆเลยนะครับ
นิดเดียว ดอกปลายช้อนเอง
แต่นี้รสชาติมันจะเป็นยังไงท่านผู้ชมก็คงสงสัยเราก็สงสัยครับ
ลองเชิญนะเชิญเชิญตรงนี้
ขออนุญาตเชิญตามที่ของคุณเลยนะฮะ
เชิญเชิญตรงนี้นะ
ตรงนี้จริงๆถ้าทีวีมีกลิ่นนะคุณผู้ชมครับตรงนี้กลิ่นของกะทิเนี่ยมันลอยขึ้นมาแบบหอมมากเลยอ่ะ
เชิญฮะ
มันกลิ่นเหมือนเป็นขนมหวานนะครับ
จริงเหรอกลิ่นขนมหวานไม่ใช่นะ
เออมันแบบ
คุณเพ้อไปว่า
กลิ่นเหมือนขนมหวานไม่ไม่ได้เพ้อ
ผมว่ามันกลิ่นเป็นกับข้าวแบบกลิ่นใต้จัดๆเลยอะ
ไม่ได้เพ้อไม่ได้เพ้อ
นะขออนุญาต
ไม่ได้เพ้อจริงๆ
เหรอ <laughs> อ้าวเชิญนะอ้าวแล้วคุณไปไหนล่ะ
ฝากผมมายืนเป็นเพื่อนครับเผื่อวันหลังไปกินร้านเขา อยู่ใกล้บ้านไง
คุณตลกจะเอา voucher อีกเหรอ
<laughs> เนี่ยแล้วพูดออกทีวีอ่าดูดิอ่า
ไม่เคยเลยเราไม่เคยขอคุณไม่ต้องไปกลัวเขาพูดเล่น
โอ้โห
คุณเคยขอว่าเชื่อคนเหรอ
เออ
ไม่เคยครับ
รายการเราเราเคยไปกินร้านใครเหรอ
ไม่เคย
ไม่เคยเลยครับ
นี่พูดจริงๆเลยนะฮะที่ไม่ไปด้วยเหตุผลเดียวเกรงใจเขา
ใช่กลัวให้ฟรี
เวลาไปทีไรเขาให้ฟรีนี่ไม่เขาไม่เขาไม่อยากเก็บตังค์ไงว่าง่ายๆไอเราก็อายอ่ะเราก็เลยไปร้านเขาไม่เกินยี่สิบแปดครั้งนะ
ก็ไม่กล้า ว้า
เออพี่ครับ หืมใครตักเนี่ยไม่มีสตอมาให้เลยหืม
อ่าจืดเป็นเพื่อน
อื
เจ็บปวด
ม อร่อยมาก
อร่อยได้ไงวะ
ธรรมดาผม
น่า
จะไม่ค่อยคุ้น
อร่อยจริง
อร่อยได้ไง
กับสตอเท่าไหร่นะแต่พูดตรงๆนะ
อืมอืม
กินได้ผัดกะปิแต่ว่าอันนี้พอมาตั้งปั๊บ นึกก่อนเลยว่ามันจะฉุนไหม พอบอกตรงๆว่า
อืม อืม
ไม่ฉุนเลย กินแบบไม่เหม็นเขียวไม่อะไรด้วยเป๊ะมาก
มันเป็นขนมหวาน
ไม่ใช่บ้า
มันเป็นขนมหวานกลิ่นแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยกลิ่นเนี้ยขนมหวาน
อืมอร่อยเนาะ
อืมอร่อยจริง
อร่อยได้ไงวะ
ยอดมะพร้าว มันลงตัวกับ
อร่อยมากอ่ะ
ผมว่าผมว่าไอ้ยอดชมเนี่ยนะ
ยอดชะอมยอดมะพร้าว
มันมันได้อารมณ์มากกับสตอแล้วก็ยอดมะพร้าว
ใช่
<laughs> มันได้อารมณ์มาก
แล้วก็พอสตอโดนกะทินะคุณผู้ชมครับ
อือหือ
มันจะนุ่มลงมากเลยฮะไม่แต่ยังคงมีความแข็งอยู่ในแกนด้านในกลิ่นเขาจะเบาลงนิดนึงเพราะว่ากลิ่นของกะทิมันจะมาคุมหมดแล้วหอมชะอมเนี่ยอยู่ตรงพันอยู่ตรงจมูกผมเนี่ยชะอมอ่ะ
อืม และที่สำคัญจริงๆเลยเมนูนี้ทำไม่ยากเลยถ้าท่านตั้งใจทำจริงๆท่านตั้งใจทำจริงท่านต้องทำได้ฮะทำได้อย่างแน่นอนเลยแต่มันอร่อยเหลือเชื่อถามว่ารสชาติจะออกอะไรนะมันจะออกความหวานมันจะความหวานมาจากทั้งยอดมะพร้าวจากทั้งกะทิ
แต่มาอร่อยนะ อร่อย
กะทิด้วยกะทิมัน
นะฮะเท่าที่เรารู้สึกนะฮะ
ใช่
แล้วก็ติดปลายเค็มนิด
ปลาเค็ม
ผมว่าเสน่ห์อย่างหนึ่งนะ
ๆอืม
ที่ทำแล้วต้องระวัง
อืม
กะทิต้องทำเองสดเดี๋ยวนั้นเพราะกลิ่นกะทิมันชูรสความหอมและความหวานของกะทิ
ใช่ อืม
ช่วยได้เยอะมาก
ขนาดของกุ้งพอดีปากมากเลยนะครับ
อืม อืม
ขนาดของกุ้งพอดีมากเลยแล้วไม่ได้แข็งเกินไปโอ้โห
หอมอ่ะ
คือกุ้งเขาดีจริงๆต้องต้องยอมรับว่ากุ้งเขาดีแล้วที่ตลกมากท่านผู้ชมดูนะเขาเอากุ้งเนี่ยเขากุ้งขาวมาเนี่ย
ตายแล้ว
อืม
เนี่ยดูแต่ต้องเยอะนะนะตลกที่สุดคือเขาไม่เอา
ครับ ทำไมครับ
เออ
กลับครับบ้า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  บ้า ผมไม่ผมก็ไม่เข้าใจเอากลับเปล่า เอากลับเปล่า
ฝากไว้ก็ได้ครับฝากไว้
เออฝากไว้เห็นไหมครับ
อ๋อฝากไว้ฝาก
เด็กไม่มีความประสงค์
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้
เด็กไม่มีความประสงค์จะเอากลับเลยเห็นไหมครับ
เดี๋ยวนะ
เมื่อกี้
เออเอากลับเปล่า ฮะ
ใจเย็น
เขาพูดเหมือนกับว่า
เขากลัว
เขาจำใจหรือเปล่าอ่ะ
เขาไม่ได้จำเอ้ยจำใจเปล่า
ก็บอกว่า
ไม่ครับ
ไม่จำใจเห็นไหมครับ
เขาบอก ฝากฝากฝากไว้ก็ได้ครับเขาบอก
เขาเป็นคนติดอ่างเชิญทางด้านนี้เลยครับ
เชิญทางนี้ นะฮะ
อร่อยจริงๆครับ
อร่อย
ครับผม
เป็นเมนูที่ที่ที่ทำได้ง่ายๆคุณส
อร่อย
ใช่ครับ
รัน แล้วก็อย่างมีความสุขเลยแม่ครัวคุณเก่งจริงนะครับแม่ครัวคุณเนี่ยอยู่กับคุณมานานแล้วใช่ไหม
อยู่นานแล้วครับ
นานเท่าไหร่แล้วนู้นเป็นสิบนะ
ตั้งแต่เป็นสิบครับเป็นสิบ
ใช่ไหมเรา
เก่ง
ให้กินฝิ่นไหมท่านผู้ชมครับ
เออ
กินฝิ่นนะฮะท่านผู้ชมทางบ้านชอบมาว่าผมนะบอกว่าเฮ้ยคุณจะพูดได้กินมันเป็นสัตว์
มันสนุกสนานไม่ได้มีความจริงจัง
พังเพยโบราณ เขาเขาไม่ได้กินจริงๆหรอกครับเขาไม่ได้กินฝิ่นเขา
ใครจะไปกินฝิ่น
เออไม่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 
ไม่ใช่นะไม่
คุณ
เดี๋ยวก็แบบ
ได้ทำ
อาโทษครับ
นะ
สมชาย
เนี่ย
อ่า
นายจะตักถึงชาติหน้าเลยหรือเปล่าเนี่ย
เออ ดูในความที่ชอบความที่ชอบมันอร่อยจริงๆครับท่านผู้ชม
นายนายตักเป็นขนมมากเลยอ่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณสรันขอขอบคุณร้านใจดี Shrimp ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมมาโดยตลอดฝากความคิดถึงคุณแม่ด้วยนะ
ครับผม
ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ อร่อยมากลูกท่านที่เป็น subscriber ของเรานะฮะตอนนี้นะครับตามที่เขาบอกให้ชี้ร่วมกัน
ตรงนี้คือตรงนี้คือตรงนี้เลย
ชี้ชี้ชี้ตรงนี้ตรงนี้ไม่ตรงนี้
นี่นี่อ่ะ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 ตรงนี้
ตรงนี้
ตรงนี้
แก้ไอโดยใช้วิธีธรรมชาติ
ใช้ธรรมชาติบำบัดโดยจิบน้ำสมุนไพรน้ำขิงครับรักษาการไอขับเสมหะนะครับ
ไม่มีน้ำตาลเลยเหรอ
ไม่มี
มะขามป้อมคือสมุนไพรคุณผู้ชมที่สำคัญมันเปรี้ยวคืออยากจะบอกว่าไอ้ของเปรี้ยวเมื่อไหร่จะปิดรายการเนี่ย
เออเออเออ พะแนงไก่ย่างสูตรชาววังครับ มันเหนียวนุ่ม
ต้องลองแม่เจ้าชาววัง
มันนุ่มเนาะ
เออคุณเห็นน่องที่นี่ไหมผมเชื่อว่าเมสซี่ยังน่องไม่ใหญ่เท่านี้เลย
โอ้โห